เปิดตัวยิ่งใหญ่ใต้หล้า-ฟ้ารุ่งสามตอนสุดท้ายอาจสูญเสียหิรัญ ผิดหวังไหมสามตอนสุดท้ายอาจสูญเสียหิรัญ เปิดตัวยิ่งใหญ่ใต้หล้า-ฟ้ารุ่งสงสารนางเอกจับใจเรื่องนี้ต้องพรากกันอีกกี่คนจะเปิดเกมสู้กันทั้งทีต้องเล่นใหญ่ให้สุดกันไปเลยสำหรับละครใต้หล้าทางช่องวันสามสิบเอ็ดงานนี้เป็นการรวมพลนักแสดงรุ่นเล็กรุ่นใหญ่คับคั่งมาอยู่ในฉากเดียว ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ฝีมือขั้นเทพอย่างอาตู่นพพรโกมลชุนดอมเหมตระกูลอ๋อมสกาวใจภูลสวัสดิ์และรุ่นเล็กแต่ฝีมือเฉียบอย่างต่อธนภพไบรท์นรพัฒน์เพลงขวัญณตยาเบนเรวิยานันท์ รวมพลคนมีของมาเจอกันขนาดนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะเป็นฉากที่หยางจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้ร่วมทุนสุดยิ่งใหญ่ของบริษัทไทยหยางโดยมีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากมายทั้งครอบครัวเถากุหลาบเปี่ยมยศอุตสาหิรัญอากาศและครอบครัวธันนิวัฒน์นักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลเพราะอยากรู้ว่าผู้ร่วมทุนคนใหม่คือใครเอาเป็นว่ารุ่นเล็กที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันมาเจอกันทั้งทีคงต้องมีทีเด็ดไม่เบาส่วนรุ่นใหญ่ที่นานๆจะมารวมพลกันคงต้องมาลุ้นกันว่าใครจะคมและเฉียบกว่ากันสิ่งแรกที่ต้องชมก็คือการดำเนินเรื่องที่กระชับฉับไวและการดีไซน์ตัวละครที่มีมิติเริ่มตั้งแต่ตัวละครใต้หล้าที่มากความมุทะลุดุดันมีลูกบ้าเยอะแต่ก็เป็นคนรักครอบครัวยิ่งได้คุณภาพการแสดงของต่อธนภพเข้าไปยิ่งทำให้ตัวละครตัวนี้มีชีวิตขึ้นมาจริงๆต้องชื่นชมทั้งการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางก็เหมือนออกมาจากความคิดของตัวละครมากกว่าการแสดงโอเวอร์แบบละครไทยในขณะที่ตัวละครหิรัญคู่ปรับของใต้หล้าก็ทำให้คนดูทั้งเกลียดทั้งสงสารเพราะพื้นฐานการกระทำเกิดมาจากการเลี้ยงดูแบบผิดๆทำให้ต้องมาทำเรื่องแย่ๆเพื่อเป็นการประชดประชันและบางครั้งก็แสดงความอ่อนไหวผ่านทางสีหน้าแววตาซึ่งไบรท์นรพัฒน์ก็ทำออกมาได้ดีส่วนอีกตัวละครที่ชอบก็คือฟ้ารุ่งของเบนเรวิยานันท์เป็นตัวละครสีเทาๆที่เหมือนสับสนในตัวเองทั้งรักครอบครัวและก็มีความเห็นแก่ตัวอยู่รวมกันด้วยทำให้เป็นตัวละครที่มีมิติและน่าจะนำไปสู่เรื่องราวอีกมากมายต่อจากนี้และชาวเน็ตต่างตั้งคำถามกันมากมายในตัวละครของหิรัญว่าจะรักกับฟ้ารุ่งได้อย่างไรโดยมีความเห็นว่าชอบเส้นเรื่องคู่หิรัญฟ้ารุ่งมากแล้วนักแสดงเล่นดีจริงๆแต่ดูแล้วคู่นี้คงหาทางจบแบบแฮปปี้ยาก เขาจะรักกันไหมเขาจะรักกันได้ไหมจุดจบเป็นยังไงเราลุ้นให้ฟ้าไปเจอคนอื่นที่ไม่ใช่หิรัญทำกับเขาขนาดนั้นลุ้นให้คู่กันไม่ได้จริงๆถ้าพีคขนาดนั้นหิรัญอาจไม่อยู่บนโลกก็ได้พ่ออาจจะทำร้ายลูกตัวเองก็เป็นได้อันนี้แค่เดาหิรัญสำนึกได้ยอมรับผิดยอมโดนจับ ส่วนฟ้ารุ่งคบคนใหม่แต่ไปไม่รอดเพราะใจลึกๆยังรักหิรัญจนหิรัญออกจากคุกฟ้ารุ่งก็ไม่ได้มีใครกลับมาคบกัน